สวัสดีค่ะเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเอาเจ้าตัวนี้นะคะมา review คนได้ดูกันนะคะกับ Daewoo เตารีดไอน้ำวินเทจค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเตารีดไอน้ำแบบพับได้ขนาดเล็กค่ะ มีเทคโนโลยีไอน้ำนะคะ ลดความชื้นเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว หัวเครื่องนะคะก็จะเป็นแบบมนแหลมสามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ใช่แค่เพียงเตารีดนะคะ แต่ยังฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย หน้าเตารีดใหญ่เรียบนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องไอน้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ถึงหกรูด้วยกันนะคะ ทั้งนี้ก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งสองโหมดเลย ทั้งโหมดแห้งแล้วก็แบบเปียกค่ะ ส่วนด้ามจับนะคะก็สามารถหมุนปรับเปลี่ยนได้ด้วยเช่นกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์ออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนนะ แล้วก็จริงๆจะมีสามสีนะ มีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีม่วงนั่นเองนะคะ จริงๆอ่ะอยากได้สีม่วงค่ะ แต่ว่าของเขาหมดนะคะ ต้องรออีกหลายสัปดาห์นะคะ ก็เลยอ่ะเอาสีเขียวก็ได้นะคะ สำหรับน้ำหนักของเจ้าตัวเตารีดอันนี้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ถามว่าหนักไหมมันก็ก็หนักประมาณนึงนะคะ แต่ว่าส้มมองว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับรีดแนวนอนมากกว่าแนวตั้งนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะรีดแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใช้ไปนานแล้วก็จะเมื่อยมือนั่นเองค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่มาให้นะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กแปลงไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวแก้วตวงน้ำอันนี้นะคะ เอาไว้เติมเข้าใส่ตัวเตารีดนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็จะมีตัวฐานวางเตารีดให้ด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะวางแบบนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาเราพักรีดผ้าเองนะคะ จะได้ไม่ต้องแบบไปวางที่อื่น หรือเผลอวางบนผ้าเดี๋ยวผ้าไหม้ได้นั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเติมน้ำเข้าตัวเตารีดก่อนนั่นเองค่ะ ให้เรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ หมุนให้สุดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ จะมีที่เปิดสำหรับใส่น้ำอยู่นะคะ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมาได้เลย หลังจากนั้นนะคะ แนะนำว่าให้ใช้น้ำกรองนะคะ เป็นน้ำที่เราดื่มตามปกติจะดีกว่าน้ำก๊อกนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไปนานๆนะคะ ตัวเครื่องอาจจะมีตะกันได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำเข้าตัวเครื่องได้เลยค่ะ ตรงด้านหน้าของตัวเครื่องตรงนี้นะคะ ก็จะมี indicator นะคะ บอกระดับของน้ำอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ามันเริ่มหมดเราก็เติมเข้าไปได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนที่เรากำลังรีดผ้าอยู่นะคะ ก็สามารถจะเปิดฝาแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้นะคะ เมื่อเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ ในการรีดผ้านะคะ แนะนำว่าให้ทำเป็นด้ามจับแบบนี้จะดีกว่าการที่เราใช้แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะจับไม่ค่อยสะดวกนะคะ อย่าลืมเสียบปลั๊กแปลงตรงนี้กับตัวปลั๊กไฟของตัวเตารีดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเสียบเข้ากับสวิตช์บ้านค่ะ เมื่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ปุ่ม power จะมีไฟกระพริบเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ มันกำลังวอร์มเครื่องอยู่นั่นเองค่ะ เราจะต้องรอประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ แล้วค่อยกดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอผ่านไปประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ ให้เรากดปุ่ม power อีกครั้งหนึ่งค่ะ สังเกตว่าตัวไฟนะคะจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะคะ ใกล้ๆปุ่ม power นะคะ จะมีปุ่มที่เป็นไอคอนรูปไอน้ำอยู่นะคะ ให้เรากดได้เลยนะคะ เพื่อต้องการที่จะปล่อยไอน้ำออกมาเวลารีดผ้านั่นเองค่ะ ไอน้ำนะคะก็จะปล่อยออกมาตรงแผ่นเหล็กด้านล่างค่ะ หากต้องการให้ไอน้ำแรงขึ้นนะคะ ก็กดอีกครั้งหนึ่งได้เลย และถ้าหากต้องการรีดผ้าแบบแห้งธรรมดานะคะ ก็แค่กดปุ่มไอคอนไอน้ำอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เตารีดก็จะรีดแบบแห้งแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงความรู้สึกหลังใช้เจ้าเตารีดตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามันดีเกินคาดจริงๆค่ะทุกคน คือส้มรู้สึกว่าตอนแรกอะก็ยังแอบคิดนะว่า เอ้ยมันแบบมันแค่ดีไซน์น่ารักหรือเปล่า หรือว่าแบบเห็นตัวเล็กแค่เนี้ยมันจะรีดผ้าได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันจะออกมาเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติเวลาที่ใช้เตารีดไอน้ำขนาดเล็กแบบนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่เจอคือบางทีเรารีดไปนานๆนะคะ น้ำจะออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งมันทำให้ผ้ามันก็จะมีความชื้นแล้วก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งกว่ามันจะแห้ง แต่ว่าเจ้าเตารีดไอน้ำอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าตอนนี้ส้มรีดผ้าไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคน แล้วส้มก็ใช้โหมดไอน้ำด้วยนะคะ คือไม่ได้ใช้โหมดแบบแห้งเลยนะ ส้มรู้สึกว่าตัวไอน้ำที่เขาปล่อยออกมามันค่อนข้างเป็นไอน้ำที่เป็นละอองที่ค่อนข้างแบบกระจายอะค่ะ แล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ย เออ มันร้อนเกินคาด มันทำให้ตัว เอ่อ ไอน้ำที่มันพ่นออกมาใส่ผ้าเราที่จะรีดอะค่ะ แล้วก็ความร้อนอะมันค่อนข้าง balance กันดีอะ คือ ผ้ามันจะไม่ชื้นนาน ไม่เปียกนานค่ะ คือเรารีดไปเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย ผ้าแห้งไวจังทั้งๆที่แบบไอ้น้ำเพิ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส้มรู้สึกว่าผ้ามันรีดเรียบง่ายด้วยนะคะ รู้สึกว่าประหยัดเวลาในการรีดมากขึ้นกว่าเตารีดไอน้ำที่เคยใช้ที่เป็นลักษณะขนาดเล็กประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวแผ่นเหล็กของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่นะสำหรับเตารีดไอน้ำขนาดเล็กแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติอ่ะมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ มันเลยทำให้เรารีดผ้าได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส้มชอบที่มันมีตรง เป็นเหมือนเป็นมุมแหลมๆตรงด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรารีดเข้ามุมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแบบเออเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ส้มชอบเลยคือมันจะมีความคล้ายกับเตารีดขนาดใหญ่อย่างหนึ่งนะคะพอเราดึงปลั๊กออกมาใช่ไหมคะตัวความร้อนเนี่ยมันยังกระจายอยู่เต็มแผ่นเหล็กอันนี้อยู่นะคะทำให้เราสามารถรีดผ้าต่อไปได้อีกประมาณหนึ่งตัวเลยนะคะทุกคนโดยประมาณนะถ้าผ้าไม่ได้แบบว่าโหรีดยากขนาดนั้นนะคะตัวนี้ก็คือแบบเฮ้ยรีดได้อีกตัวหนึ่งเลยอะนะคะแล้วก็ตัวขนาดนะคะค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแล้วก็พกพาได้นะคะน้ำหนักก็อย่างที่บอกไปนะแม้ว่าจะเป็นหนึ่งกิโลมันดูจะไม่หนักมากแต่ว่าถ้าเรารีดแนวตั้งแบบนี้ เมื่อยค่ะพูดเลยว่าเมื่อยถือประมาณแค่หนึ่งนาทีก็เริ่มเมื่อยแล้วอะนะคะแล้วก็ติอย่างหนึ่งละกันเนาะก็ด้วยความที่ไซส์เตารีดเขาค่อนข้างเล็กนะคะตัวน้ำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะหมดเร็วนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวน้ำที่จะมาเติมใส่เตารีดนะคะส้มแนะนำใช้น้ำกรองหรือว่าน้ำดื่มของเราตามปกติเนี่ยนะคะอย่าใช้น้ำก๊อกนะคะเพราะว่าน้ำก๊อกเนี่ยมันจะมีตะกรันนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าใช้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะเกิดตะกรันอยู่ข้างในนี้แล้วก็ทำความสะอาดยากด้วยนั่นเองนะคะส่วนน้ำอันนี้นะคะถ้าระหว่างที่รีดผ้านะคะน้ำใกล้หมดเราก็สามารถที่จะเปิดฝาตรงนี้ขึ้นแล้วก็เติมน้ำได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องถอดปลั๊กออกมาแล้วค่อยเติมนะคะเอาเป็นว่าโดยรวมส้มให้คะแนนประมาณแปดเต็มสิบเลยแล้วกันนะคะก็มีแค่หักคะแนนว่าใช้นานแล้วก็เมื่อยแล้วก็ต้องเติมน้ำบ่อยนั่นเองค่ะนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะส้มสั่งจาก Shopee มานะคะเดี๋ยวส้มขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ใน description box นะคะก็ราคาเนี่ยเขาลดราคาอยู่นะคะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะคะแล้วก็ไซส์ขนาดนี้เนี่ยพกพาได้เลยเผื่อใครไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าเออเอามารีดผ้าให้แบบว่าเสื้อผ้าแบบไม่ได้ยับจนเกินไปยังดูเสื้อผ้าแบบว่าเออดูสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้ได้ลองนะคะแล้วก็สีสันแล้วก็ดีไซน์ก็น่ารักด้วยนั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะคะก็มาถามส้มได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตรงนี้ให้ส้มด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของส้มมันเองค่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน review ครั้งหน้าค่ะวันนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ